ไม่ว่าธุรกิจไหนก็อยากจะเกาะกระแสกันทั้งนั้นนะคะดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือผลประโยชน์ตกอยู่กับพวกเราในฐานะผู้บริโภคค่ะเพราะว่าสามารถที่จะเลือกลุ้นนะคะสำหรับกิจกรรมจากหลากหลายสินค้าและบริการเหล่านี้จะมากจะน้อยก็ร่วมลุ้นกันไปนะคะมาต่อกันที่เรื่องของเจ้าภาพที่จัดงานนะคะงานฟุตบอลยูโร 2016 กันบ้าง ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยนอกจากจะเป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้แล้วนะคะในปีนี้เองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าภาพจัดงานบิ๊กเบิ้มอีกหลายงานทีเดียวซึ่งแน่นอนว่าช่วยกระพือเงินให้สะพัดสู่เศรษฐกิจฝรั่งเศสได้ไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพจัดงานแข่งขันกีฬาและเทศกาลระดับโลกสำคัญสำคัญมาอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งหลายงานเป็นงานที่จัดการประจำทุกปีที่เพิ่งจบไปหมาดๆนะคะก็คือเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ที่ถือว่าเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกงานหนึ่งจัดมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2489 แล้วค่ะและจัดเป็นประจำทุกปีในเดือนพฤษภาคมที่เมืองคานส์ซึ่งอยู่ทางใต้ของฝรั่งเศสข้อมูลในปีที่แล้วบอกนะคะว่าปกติเนี่ยเมืองคานส์เขาจะมีประชากรอยู่ประมาณ 70,000 คนด้วยกันแต่พอถึงเทศกาลภาพยนตร์ปุ๊บนะคะก็จะมีคนอยู่ที่นั่นมากขึ้นถึง 3 เท่าตัวหรือ 210,000 คนซึ่งในจำนวนนั้นก็เป็นนักข่าวประมาณ 4,500 คนและมีการใช้เงินเพื่อจัดงานเทศกาล 20 ล้านยูโรคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 806 ล้านบาททีเดียว ส่วนราคาห้องพักระดับเพนท์เฮาส์สวีทนะคะของโรงแรมสุดหรูในช่วงเวลาดังกล่าวก็อยู่ที่คืนละ 39,000 ยูโรนะคะคิดเป็นเงินไทย 1,500,000 บาททีเดียวค่ะนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองคานส์ช่วงนั้นซึ่งก็ยังไม่นับถึงงานสารพัดปาร์ตี้ที่จัดกันนับไม่ถ้วนและการจับจ่ายใช้เงินของคนที่มาเที่ยวเมืองคานส์ในช่วงนี้เองก็ทำให้เศรษฐกิจของเมืองคึกคักมากยิ่งขึ้นด้วย มาต่อกันที่แวดวงกีฬากันบ้างนะคะฝรั่งเศสก็เป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาหลายรายการสำคัญนะคะไม่ว่าจะเป็นตูเดอฟองนะคะการแข่งขันจักรยานทางไกลรอบฝรั่งเศสจัดขึ้นเป็นเวลา 3 สัปดาห์ในช่วงเดือนกรกฎาคมของทุกปีและถือเป็นรายการแข่งขันจักรยานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและมีชื่อเสียงมากที่สุดในโลกและยังเป็นธุรกิจกีฬาที่ต้องจับตามองด้วยเช่นกันในส่วนของค่าลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดนั้นอยู่ที่ประมาณ 24 ล้านยูโรนะคะหรือเกือบๆ 1,000 ล้านบาทและยังมีค่าโฆษณาค่าสปอนเซอร์ต่างๆที่เหล่าสินค้าสารพัดชนิดต้องยอมควักกระเป๋าจ่ายเพื่อให้ผู้บริโภคได้เห็นแบรนด์ของตัวเองค่ะส่วนการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป 2016 นะคะหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าฟุตบอลยูโร 2016 นี้นายแพทริก แคนเนอร์ซึ่งเป็นรัฐมนตรีกระทรวงกีฬาของฝรั่งเศสประเมินว่าจะทำให้เงินเนี่ยสะพัดสู่เศรษฐกิจฝรั่งเศสถึง 1,200 ล้านยูโรนะคะคิดเป็นเงินไทยก็กว่า 48,000 ล้านบาทด้วยกัน ซึ่งการก่อสร้างและก็ปรับปรุงสนามกีฬารวมถึงโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆใน 10 เมืองที่ใช้เป็นสถานที่จัดการแข่งขันฟุตบอลในครั้งนี้ก็ทำให้เกิดการจ้างงานใหม่ไปแล้วนะคะ 20,000 ตำแหน่งซึ่งจ้างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยพิเศษเพื่อดูแลเขตแฟนบอลจากภัยก่อการร้ายซึ่งก็ทำให้การจ้างงานมีการเติบโตมากขึ้นด้วยดังนั้นจึงมั่นใจได้ค่ะว่าการเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬาครั้งใหญ่ครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของฝรั่งเศสได้อย่างแน่นอนค่ะ